ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ A Car Review วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับหนึ่งในรถ SUV หรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง Range Rover LWB Autobiography รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นรุ่นฐานล้อยาวของเรือธงจาก Land Rover ออกแบบมาเพื่อเป็นที่สุดแห่งความหรูหรา สะดวกสบายและสมรรถนะที่เหนือชั้นถ้าคุณกำลังมองหารถที่เต็มไปด้วยความภูมิฐานแต่ยังคงความสามารถในการลุยแบบออฟโรดได้ครบ นี่แหละคือรถที่คุณต้องรู้จัก เริ่มจากภายนอกก่อนเลยครับแค่แรกเห็นก็ดูสง่างามและทรงพลังอย่างชัดเจน กระจังหน้าดีไซน์ใหม่กว้างขึ้น พร้อมลายตะแกรงแบบหรูหราด้านบนสลักโลโก้ Range Rover ที่เป็นเอกลักษณ์ไฟหน้า Matrix แอล อี ดี ดีไซน์เพรียวบางพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ดูโฉบเฉี่ยวฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายที่คมชัดและไหลเข้ากับตัวถังอย่างลงตัว เมื่อมองจากด้านข้างจะเห็นความยาวฐานล้อที่เพิ่มขึ้น ช่วยให้ห้องโดยสารด้านหลังมีพื้นที่กว้างขวางขึ้นแต่ยังคงความสมดุลและสวยงามตามสไตล์เรนจ์โรเวอร์เส้นสายตัวถังดูเรียบง่ายแต่พรีเมียม มือจับประตูแบบเรียบเสมอตัวถัง หลังคาลอยตัวและล้ออัลลอยลายหลายก้านขนาดใหญ่ ที่มีให้เลือกทั้งโครเมียมสีดำหรือแบบตัดเงา ด้านท้ายก็ดูหรูไม่แพ้กันไฟท้ายเลดแบบบางเฉียบมีลายไฟใหม่ที่โดดเด่นโดยเฉพาะในเวลากลางคืนฝาท้ายแยกเปิดแบบ split tailgate ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Range Rover ยังคงอยู่จะนั่งบนฝาท้ายล่างระหว่างชมกีฬา หรือใช้สำหรับบรรทุกสัมภาระก็สะดวกสุดๆ ทั้งหมดนี้ทำให้ Range Rover รุ่นใหม่นี้ดูหรูหราทันสมัยแต่ยังคงเอกลักษณ์ดั้งเดิมของแบรนด์ไว้อย่างครบถ้วน พอเข้ามาข้างในนี่คือจุดที่รุ่น แอล ดับเบิลยู บี Autobiography โชว์ความเหนือระดับจริงๆ ตั้งแต่เปิดประตูก็รู้สึกได้ถึงงานฝีมือระดับพรีเมียมทุกพื้นผิวบุด้วยหนังแท้วัสดุนุ่มมือไม้แท้หรือโลหะที่ผ่านการตกแต่งมาอย่างพิถีพิถัน รุ่นฐานล้อยาวนี้เน้นพื้นที่ด้านหลังโดยสาร ที่เรียกได้ว่าเป็นเหมือนห้องโดยสารชั้นหนึ่งบนเครื่องบินเลยก็ว่าได้ เบาะหลังสามารถปรับเอนได้เต็มที่ มีที่วางขาระบบนวดอุ่นเย็นและบันทึกตำแหน่งได้พื้นที่วางขาก็กว้างมากจนเหยียดได้สบายๆเหมาะกับการเดินทางไกล ระบบความบันเทิงด้านหลังก็จัดเต็ม มาพร้อมจอสัมผัสความละเอียดสูงหูฟังไร้สายและสามารถ stream content หรือเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ส่วนตัวได้ แสงไฟ Ambient Lighting ปรับได้หลายสีสร้างบรรยากาศตามอารมณ์ หลังคากระจก panoramic sunroof ขนาดใหญ่ทำให้ห้องโดยสารโปร่งสว่างในเวลากลางวัน และชมวิวท้องฟ้าได้ในตอนกลางคืน ภายในเงียบสนิทด้วยกระจกกันเสียงรบกวนและฉนวนพิเศษ พร้อมเทคโนโลยีตัดเสียงรบกวนแบบ Active Noise Cancellation ที่ช่วยกรองเสียงถนนและเสียงเครื่องยนต์ออกไป ส่วนผู้ขับและผู้โดยสารด้านหน้าก็ไม่แพ้กัน เบาะนั่งปรับไฟฟ้าได้ถึง ยี่สิบสี่ ทิศทางพร้อมอุ่นเย็นนวดและบันทึกตำแหน่งพวงมาลัยหุ้มหนังพร้อมระบบทำความร้อนและปุ่มควบคุมครบครัน หน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัลความละเอียดสูง และจอสัมผัสโค้งขนาดใหญ่ที่ใช้ระบบ Pivi Pro รุ่นใหม่ล่าสุดรองรับทั้ง Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายรวมถึงสั่งงานด้วยเสียงผ่าน Amazon Alexa หน้าจอที่สองสำหรับควบคุมแอร์และเบาะนั่งก็ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่าย ไม่รกตา ระบบเสียง Meridian Signature Surround มาพร้อมลำโพงสูงสุดถึง สามสิบห้า จุดรวมถึงลำโพงในพนักพิงศีรษะให้คุณภาพเสียงระดับโรงภาพยนตร์ ไม่ว่าจะฟังเพลงดูหนังหรือคุยสายก็คมชัดสุดๆ มีช่องชาร์จ ยู เอส บี ซี หลายตำแหน่งที่ชาร์จไร้สายและช่องเก็บของที่ออกแบบอย่างชาญฉลาด ในด้านสมรรถนะ Range Rover LWB Autobiography สองพันยี่สิบหก มีตัวเลือกหลากหลายขึ้นอยู่กับตลาดไฮไลท์คือเครื่องยนต์ วี แปด Twin Turbo ที่ให้พลังมากกว่า หกร้อย แรงม้าทำให้อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสี่ วินาทีถือว่าเร็วมากสำหรับ SUV ขนาดใหญ่แบบนี้นอกจากนี้ยังมีรุ่น Plug-in Hybrid ที่วิ่งด้วยไฟฟ้าได้ไกลกว่า หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรเหมาะกับการขับในเมืองแบบปล่อยมลพิษเป็นศูนย์และยังมีรุ่นไฟฟ้าล้วนที่มาพร้อมมอเตอร์คู่และระยะทางวิ่งต่อการชาร์จประมาณ ห้าร้อยหกสิบ กิโลเมตร การควบคุมก็ยอดเยี่ยมระบบช่วงล่างถุงลมแบบ Adaptive Air Suspension ปรับตามสภาพถนนได้อย่างนุ่มนวล ระบบเลี้ยวล้อหลังช่วยให้วงเลี้ยวแคบลง ทำให้ขับในเมืองหรือจอดรถง่ายขึ้นมาก และแน่นอนว่าความสามารถออฟโรดยังสุดยอดเหมือนเดิม ระบบ Terrain Response สอง ช่วยเลือกโหมดอัตโนมัติให้เหมาะกับพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นโคลนทรายหิมะหรือหินตัวรถยังสามารถลุยน้ำได้ลึกเกือบ เก้าสิบ เซนติเมตร เรื่องความปลอดภัยก็จัดเต็ม มาพร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาเลนระบบตรวจจับจุดบอดกล้องรอบคันและโหมดกึ่งขับขี่อัตโนมัติบนทางด่วน มาถึงเรื่องราคากันบ้างครับ Range Rover LWB Autobiography สองพันยี่สิบหก เปิดราคาประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น ดอลลาร์ในสหรัฐอเมริกา แต่ถ้าเลือกออปชั่นเพิ่มสีพิเศษหรือแพ็กเกจหรูๆก็สามารถทะลุ สองแสน ดอลลาร์ได้ไม่ยาก และถ้าเลือกการตกแต่งแบบสั่งทำพิเศษก็อาจแตะถึง สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ขึ้นไปแต่สำหรับลูกค้าที่ซื้อรถระดับนี้ เขาไม่ได้มองว่าเป็นเพียงพาหนะ แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จ ความหรูหราและความสามารถที่ไม่เหมือนใคร ดังนั้นคุ้มค่าหรือไม่ ถ้าคุณให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายขั้นสูง เทคโนโลยีล้ำสมัยและมั่นใจได้ว่ารถคันเดียวสามารถพาคุณไปได้ทั้งถนนในเมืองหรูหราและเส้นทางออฟโรดสุดโหด คำตอบคือคุ้มค่ามากมันคือ SUV ที่สมบูรณ์แบบที่สุดรุ่นหนึ่งในโลก และเป็นการผสมผสานระหว่างพลังความภูมิฐานและความอเนกประสงค์ที่คู่แข่งน้อยรายจะเทียบได้ และนี่ก็คือรีวิวเต็มๆของ Range Rover LWB Autobiography รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถ SUV ที่ยังคงเป็นมาตรฐานสูงสุดในกลุ่มหรูหรา พร้อมแสดงให้เห็นว่า Land Rover กำลังเดินหน้าสู่อนาคตด้วยนวัตกรรมใหม่ แต่ยังรักษารากฐานความเป็น Range Rover ไว้อย่างครบถ้วนขอบคุณที่รับชม A Car Review ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดติดตามแล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้า